ค่ะพี่พึ่งนะคะกนกรัตน์ศรียาภัยค่ะปัจจุบันนะคะเป็นนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรักษาราชการแทนหัวหน้างานสื่อสารองค์กรกองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับการทำงานใช่ไหมคะตอนนี้ก็ทำงานมาประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วนะคะแล้วก็สำเร็จการศึกษา
ค่ะ
ในระดับปริญญาตรีค่ะจากสาขาวิชา เอกนะคะนิเทศศาสตร์ค่ะประชาสัมพันธ์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตแล้วก็ในระดับปริญญาโทนะคะนิเทศศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ประสบการณ์นะคะเราก็ต้องเรียนรู้จากการทำงานจริงเราจะรู้ว่าสิ่งไหน เป็น งานในลักษณะใดอะค่ะเราเราต้องเรียนรู้จากจากการลงมือทำถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยถูกหรือไม่ถูกหรือว่าสิ่งเนี้ยเราทำไปแล้วมันอาจจะผิดก็ได้แต่เราก็ต้องหาวิธีการที่จะมาแก้ไขใหม่ ค่ะในในในทุกๆงานที่เกี่ยวข้อง ทุกการทำงานคือการแก้ไขปัญหานะคะไม่มีทางที่ว่างานทุกงานจะราบรื่นในทุกงานเพียงแต่ว่างานไหนที่จะทำให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะซึ่งการทำงานเนี่ยเราต้องมีการวางแผนก่อนวางแผนแล้วก็ ลองลงมือปฏิบัติว่าเป็นไปตามแผนไหมในส่วนใดที่จะต้องเพิ่มเติม แล้วก็ แก้ไข มันคงบอกไม่ได้ว่า ว่างานนี้ จะต้องทำอะไรยังไงโดยเฉพาะงานประชาสัมพันธ์ซึ่งงานประชาสัมพันธ์เป็นงานส่วนหน้าขององค์กรรวมถึงเป็นงาน backup ขององค์กรด้วยเพราะฉะนั้นการทำงานด้านการสื่อสารนะคะจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ง่ายว่างานนี้ผิดหรือถูกหรือแม้กระทั่งข้อความที่เราสื่อสารออกไปนิดเดียวค่ะถ้าเกิดว่าอักษรไม่ถูกต้องก็นั่นหมายความว่าเกิดความผิดพลาดอาจจะมาจาก ความผิดพลาดจากเราก็ได้หรืออาจจะเป็นความผิดพลาดจากอุปกรณ์ที่เราระหว่างทำแล้วเราก็ตรวจสอบไม่ดีก็ได้ค่ะส่วนการทำงานเนี่ยถ้าถามว่าเกิดเกิดความผิดพลาดเหมือนที่น้องถามใช่ไหมคะแน่นอนว่าการทำงานเนี่ยที่เราใช้เป็นหลักเนาะ สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม ก็คือมันจะมีในเรื่องของ man ก็คือคน material ก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะคะ management การบริหารจัดการแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของ money ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องหมดเลยเราก็ต้องมาดูว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับงานนั้นๆยังไงบ้างคนเรามีการใช้คนให้ตรงกับงานไหมหรือว่าในการทำงานระหว่างทางคนเกิดปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างพอมีเรื่องของคนแล้วมีเรื่องของอุปกรณ์ไหมเช่นสื่อเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในปัจจุบันโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าการสื่อสารนะคะเราจะต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นพวกของ เอ่อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงการผลิตสื่อโดยเฉพาะในงานของพี่พึ่งเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อแล้วปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวล้ำไปอย่างรวดเร็วมากปัจจุบันนี้เราอาจจะใช้สื่อตัวนี้ได้แต่พอไปปีหน้าสื่อเหล่านี้อาจจะเริ่มล้าสมัยและไม่เท่าทันกับสิ่งที่เราจะสื่อสารก็สามารถที่จะเกิดเป็นเป็นอุปสรรคระหว่างทางได้นะคะเรื่องของการบริหารจัดการก็อย่างที่ที่บอกไปว่า ถ้าเกิดว่าบริหารคนคนตรงกับงานไหมเราใช้คนตรงกับงานไหมอุปกรณ์มีปัญหาไหมอันนี้สิ่งเหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่เราจะต้องมา management ก็คือต้องมาบริหารจัดการทั้งหมดเลยว่าถ้าในอนาคตเราจะทำสิ่งนี้แล้วคนที่จะช่วย support เราเหล่านี้ค่ะพร้อมไหมแม้กระทั่งงบประมาณเงินเราอยู่ในส่วนงานราชการใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นไปตามแผนอันนี้คืองานโดยคร่าวๆเนาะยังไม่ไปลักษณะของการเจาะลึกค่ะ คงต้องเป็นเรื่องของการฝึกประสบการณ์ให้กับตนเองอะค่ะเราคงจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองเราพี่พึ่งคงไม่สามารถที่จะแนะนำ ทุกอย่างได้จนกว่าตัวเราเองอะค่ะจะเจอเองแล้วเราก็อยากที่จะหาคำตอบในเรื่องนั้นด้วยตัวเองการหาคำตอบด้วยตนเองก็อาจจะไปหาผู้รู้หรือว่าบางอย่างพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะแนะนำเราไปพี่ก็ไม่รู้ว่าพวกเราอะสนใจเรื่องของอะไรแต่ว่าวันนี้พวกหนูมาอะพี่ก็พอที่จะให้คำแนะนำได้เป็นเบื้องต้น เพราะฉะนั้นสำหรับพวกพวกหนูเองในฐานะที่เป็นนักศึกษาค่ะ คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่าการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กับตัวเองในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนก็ดี หรือว่าจะเป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตก็ดีค่ะ วันนี้พวกหนูมาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเนาะ และก็การที่พวกหนูก็กล้าที่จะได้มาพบปะผู้ใหญ่หรือว่าการทำงานต่างๆอะค่ะ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ที่จะทำให้หนูเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้ทุกอย่างค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืมครับ